กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ท่อมีสามดาวสภาท่านผู้ชมไปหาหน้าหนุ่ยเนาะค่ะเนาะหน้าหนุ่ยฝันเห็น ผีท้องปุ้มค่ะท่านผู้ชม มาหามาขอกินข้าวกินน้ำ แล้วก็บอกเลขหน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมให้โชคให้ลาภบอกเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดไปรับชมกับหน้าหนุ่ยพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับหนาหน่วยพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
น้าหน่วยสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมเนาะน้าหนุ่ยสระบุรีครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อยู่จังหวัดสระบุรีเนาะครับน้าหนุ่ย
ครับผม
ครับผมอำเภออะไรครับสระบุรี
อำเภอหน้าพระลานครับผม
อำเภอหน้าพระลาน
ครับผม
ครับผมน้าหนุ่ยฝันแม่นครับ เอฟ ซี บางสองสามมื้อนี่ฝันอิหยังก่อครับน้าหนุ่ย
ก็ฝันเห็น คนท้องครับผม
อืม
ฝันเห็นคนท้อง
ฝัน
แต่ ฝันเห็น มันต้นคืนแล้วเนาะคุณไม่เคยเห็นหน้าสงสัยจะเป็นผีนะครับ
ครับผม
บอกมาขอกินข้าวครับผม
ครับ
ขอมาเคาะประตูกินบอกมันเรียกกินขอกินข้าวหน่อยนะครับ
ครับ
ขอกินข้าวหน่อยเราบอกเอ้ยดึงดึงใครมาใครมาเรียกเนาะ
ครับ
เราก็เปิดประตูก็เห็นคนท้องนะครับ
ครับโอ้มีท้องเลย
เห็นคนท้องครับผมคนท้อง บอกขอกินข้าวหน่อยขอกินข้าวหน่อยฉันหิวข้าวอย่างนี้นะครับ
ท้องใหญ่เลยบ่ครับ
ท้องใหญ่เลยครับ
อืม
สงสัยจะมีลูกนะครับ
ครับผม
สงสัยจะมีลูก
ครับ
ท้องใหญ่
ครับ
มาขอกินข้าวเราก็จัดข้าวจัดปลาให้กิน
ครับ
ข้าวจัดปลาให้กินแกนั่งกินของแกไป
ครับ
ถามไปถามมา บอก บอกเราก็ถามว่าเป็นใครมาจากไหน เขาบอก เขาบอกเขาบอกตายแล้ว
ตายแล้ว
ครับผมเขาบอกฉันตายแล้ว
โอ
เราเราก็สะดุ้ง
้
เราสะดุ้งเลยเนาะ
ครับผม
จะวิ่งจะจะวิ่งหนีครับผม
ครับผม
จะวิ่งหนีเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งวิ่งหนีเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกเลขให้เลยครับ
ครับอืม
เดี๋ยวจะบอกเลขให้ เอา
พูดอย่างนี้เลย
ครับ
<coughs> อืม
ครับบอกเอาไปแทงฉันจะบอกเลขให้
ครับ ครับ
แกแกเอาแกแป๊บนึงแกก็บอกเลขให้
บอก
สามหนึ่งสี่ครับ
สามหนึ่งสี่
ครับผมสามตัว
อืม
สามหนึ่งสี่
สามตัวเลยแล้วสองตัวล่ะครับ
ครับสองสองตัวก็ห้าศูนย์ครับผม
สองตัวห้าศูนย์
บอกห้าศูนย์ครับผม แกอายุน่าจะห้าสิบนะครับ
ครับ เขาคนประมาณห้าสิบ
ห้าสิบ
เขาพูดออกมาเลยบอกครับสามหนึ่งสี่กับห้าศูนย์นี่
นะครับ ครับ พูดออกมาเลยครับผม
อืม หน้าตาเละไม่เห็นหน้าชัดไหม
ไม่ไม่ไม่เตะครับหน้าตาก็ธรรมดาครับ
ผมยาวไหมครับ
ผมผมยาวครับผม
อืม
ท้องเบิ่มเลย
ท้องมาเริ่มเลย
ครับผม
โอ้ย
นั่นแหละครับ
มันสยองตอนที่บอกว่าตายแล้วนี่แล้วเนาะครับน้าหน่วย
ครับผม แล้วพอพอได้เลยปุ๊บเราเดินหนีเลยบอกโอ้ยไปก่อนแล้วนะ
ครับอืม
บอกบอกเลยเราเราบอกไปก่อนแล้วนะ
อืม ครับ
แล้ว สักพักแกก็ เดินเดินไปหลังบ้านหายแวบไปเลยนะครับ
หายแวบเข้าหลังบ้านเลย
ครับหายแวบไปเลย
ไม่ใช่ผีเมตานีบอกครับอยู่หลังบ้านนะหนุ่ย
<laughs> ไอ้แถวนั้นแถวนั้นยัง ไม่ไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่
แล้วผีเมตานีมาเข้าฝันหรือยังครับงวดนี้
ปีแม่ตานีก็ยังยังยังไม่ทันมาเลย
อืมยังไม่ทันมาเนาะเอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปขออยู่ครับ
ครับผม
ใกล้ๆวันหวยออก
ไปจุดไปจุดไปจุดธูปเอาเนาะ
ครับจุดธูปขอหวยเอา
จุดจุดธูปขอเลย
ครับว่าจะมีเลข อะไรเราจะบอกนะ
ครับ
เผื่อจะ เฮงเฮง
ครับสงสัย คนมีท้องนี่เขาอยากกินข้าวหิวข้าวเนาะ
ครับผม
เป็นดวงวิญญาณนี่แหละครับเพราะว่าน้าหน่วยก็ไปใส่
ครับ
กุ้งใส่อะไรที่ป่าที่น้ำเนาะ
ครับผม
อืม
สงสัยก็ตามมานะครับ ตามมา
อาทิตย์ที่แล้วฝันเห็นงูทำทาน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
บอกเลขตัวไหนครับน้าหน่วยงูทำทาน
ของงูทานนั่นก็ยังเป็นเลขเลขเก่าสามสองหนึ่งครับ
สามสองหนึ่งเนาะ
ครับข้างล่างก็แปดห้า
ครับ
ครับงูทาน
ยังอยู่ตัวเดิม
ครับเป็นตัวเดิม
เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาก็ผีคนมีท้อง
ครับผีผีท้อง
อืมเฮียนเฮียนเฮียน
ผีท้องใหญ่
ครับผม เอาครับ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับประธานมีโชคใหญ่ครับน้าหน่วยครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะก็เข้ามาแล้วหลายงวดครับแล้วก็หลุดมาแล้วก็หลายงวดคือกันครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางประธาน เอฟ ซี มักเลขชุดนี้ครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณครับน้าหน่วยขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้าหัน่ย
ครับสวัสดีครับเฮงๆ
บครับผม
ขอบคุณค่ะ
รวยๆครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหน่อยค่ะท่านผู้ชม ผีท้องปุ้มมาบอกเลขสามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หาศูนย์หาศูนย์แล้วก็งูทำท่าน เหาะมากค่ะท่านผู้ชม เหาะมาบอกเลขสามสองหนึ่งแล้วก็แปดห้า สามสองหนึ่งแล้วก็แปดห้าค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกันนะหน่อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันมานๆ เฮงเฮงรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ